ซินแสเฉินหลางหมอดูคนดังที่ดูดวงให้ลีกาซิงและคนดังหลายคนในฮ่องกง วันหนึ่งเขาล้มป่วยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ลูกศิษย์ถามเขาว่า ผมสงสัยมานานแล้วทำไมซินแสถึงช่วยเหลือคนรวย ให้ยิ่งรวยมากขึ้นไปอีกทั้งๆที่เขาอ่ะก็รวยกันอยู่แล้ว ซินแสบอกว่าอันที่จริงอ่ะคนรวยทุกคนได้รับพรของตัวเองอยู่แล้ว พรที่ได้รับไม่ได้เกิดจากชาติภพนี้ พรพวกนี้มาจากการสั่งสมบุญหลายชั่วอายุคน บุญนี้มาจากไหนก็มาจากความดี ความมีคุณธรรม ความเป็นคนกตัญญู เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นมา ซินแสถอนหายใจและพูดต่อไปว่า ทุกวันนี้ที่เราเห็นว่าหลายๆคนเดินผิดทาง ไปใช้วิธีลับๆ ใช้อำนาจความรู้เทคนิคสมัยใหม่ในทางที่ผิด เพื่อหารายได้ พวกเขาไม่รู้หรอกว่าที่เขาทำอยู่นั้นควรจะมาจากการมีคุณธรรม เราต้องสร้างความดีก่อนถึงจะเก็บเกี่ยวผลได้ ดังนั้นลูกศิษย์ที่ร่ำรวยไม่ใช่ผลงานของผม ผมมีหน้าที่แค่ทำให้ความสำเร็จของพวกเขาปรากฏเร็วขึ้น เพื่อให้พวกเขาได้ช่วยคนให้มากขึ้นเท่านั้นเอง และนี่คือคำสอนสุดท้ายก่อนที่ซินแส จะจากไปตลอดกาล